เก้า พฤติกรรมทำสมองคนไทยพังก่อนวัยอันควร ก่อนไปติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยค่ะ หนึ่ง ไม่กินอาหารเช้า เพราะช่วงเวลาที่เรากำลังหลับสมองจะขาดสารอาหารและก็น้ำหล่อเลี้ยงเป็นเวลาอย่างน้อย ห้า ชั่วโมง จึงเป็นเหตุผลที่เมื่อตื่นนอนควรจะเติมอาหารเช้าเข้าสู่ร่างกาย เพื่อเป็นการเติมสารอาหารให้กับสมองให้ไวที่สุด เพื่อประสิทธิภาพการทำงานของสมองที่ดี มีแรง มีพลัง มีความสดใส และก็มีความร่าเริงมากขึ้น สอง กินมากเกินไป ไม่ว่ามื้อไหนของวันก็ตาม นอกจากจะเป็นการก้าวขาเข้าสู่สภาวะโรคอ้วน ยังพ่วงโรคความจำสั้นเข้าไปอีกด้วย เนื่องจากการกินอาหารในปริมาณที่มากเกินไป เกินกว่าขีดจำกัดที่ร่างกายต้องการ จะทำให้หลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัวมากขึ้น สาม การสูบบุหรี่ ใครที่ยังสูบบุหรี่ นอกจากจะทำให้เสียบุคลิกภาพ และเกิดโรคต่างๆมามากมายแล้วนะคะ ยังเป็นสาเหตุแห่งการเกิดโรคสมองฝ่อ และอัลไซเมอร์อีกด้วย ดังนั้นควรจะเลิกสูบบุหรี่ให้ได้ไวที่สุดจะดีกว่าค่ะ สี่ มลพิษทางอากาศสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลพิษจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีผลต่อระบบหายใจ ทำให้ออกซิเจนในสมองก็จะลดลง ควรพยายามหลีกเลี่ยงและหาวิธีป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะคะ ห้า พักผ่อนน้อย การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนอนน้อยจะส่งผลโดยตรงต่อสมอง เพราะในขณะที่เราหลับอวัยวะทุกอย่างจะได้รับการฟื้นฟู สมองก็จะมีการสร้างเซลล์สมองใหม่ๆ เพื่อเอาไว้ใช้ในวันถัดไปของชีวิต การที่เราอดนอนก็จะเหมือนเป็นการทำลายช่วงเวลาแห่งการสร้างเซลล์สมอง ส่งผลให้ความจำแย่ลง หก ท่าทางในการนอน ใครที่มักเปิดแอร์เย็นๆแล้วห่มผ้าคลุมโปง เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อการหายใจที่ลามไปถึงสมองได้ เพราะการนอนเอาผ้าห่มคลุมโปง จะทำให้อากาศในการหายใจมีจำกัดและไม่ถ่ายเท ส่งผลให้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใต้ผ้าห่มมากขึ้น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้สมองของเราด้อยประสิทธิภาพลงได้ ตามหลักที่ถูกก็คือควรนอนหลับในห้องนอนที่มีอากาศถ่ายเทดี และห่มผ้าถึงช่วงอกก็พอค่ะ เจ็ด การฝืนร่างกาย โดยเฉพาะในช่วงป่วย ไม่ควรจะฝืน ถ้าแพทย์สั่งให้นอนพักก็คือต้องนอนพัก เพราะการใช้สมองทำอะไรก็ตามในช่วงที่ป่วย สมองจะต้องทำงานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เป็นการทำร้ายสมองทางอ้อม แบบที่เราเองไม่รู้ตัวกันเลยค่ะ แปด ไม่ชอบอ่านหนังสือ การบริหารสมองด้วยการอ่านหนังสือ ช่วยทบทวนความจำเป็นการกระตุ้นให้สมองได้คิด เพิ่มรอยหยักของสมอง เมื่อความจำดีขึ้น สมองก็จะไม่ฝ่อก่อนวัยอันควร เก้า ติดหวาน กินหวานมากเกินไป นอกจากจะไปขัดขวางการดูดซึมของโปรตีน และสารอาหารอื่นๆที่จะไปหล่อเลี้ยงสมอง ยังส่งผลให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเริ่มจากการมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินไป หรือว่าต่ำติดต่อกัน จนฮอร์โมนอินซูลินทำงานไม่ได้ตามปกติ ส่งผลให้สมองเสื่อมไวขึ้นเรื่อยๆ ใครยังเป็นข้อไหนกันอยู่บ้างเอาใจช่วยให้เปลี่ยนพฤติกรรมให้ได้นะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆชาวสูงวัยด้วยนะคะ